สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทางช่องเรื่องเล่าจากวรสิงห์ของเรา ไม่ทราบว่าคุณผู้ฟังเคยสงสัยกันไหมคะ ว่าทำไมเวลาเกิดฝนตก จึงเกิดปรากฏการณ์ฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าขึ้น วันนี้ทางช่องเรื่องเล่าจากวรสิงห์ของเรา ขอนำเสนอตำนานที่เกี่ยวกับการเกิดฟ้าแลบฟ้าร้อง ฟ้าผ่า พายุฝน มาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ ใน EP นี้ของเราขอนำเสนอตำนานเรื่องนางเมขลากับยักษ์รามสูร ซึ่งตามคำตำนานเล่าขานเกี่ยวกับนางเมขลาและยักษ์รามสูร มีหลายที่มาทั้งจากชาดกเรื่องพระมหาชนก ซึ่งนางเมขลาเข้าช่วยเจ้าชายมหาชนกจากเรืออับปาง และในสมุดโคตรคำฉัน ฉบับสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรส ก็กล่าวว่าเมขลาเข้าช่วยพระสมุทรโคตรที่ลอยคออยู่กลางทะเล7 วัน ในวรรณคดีเฉลิมไตรภพ ก็ได้เอ่ยถึงว่ามีพญามังกรการตนหนึ่งอมแก้วไว้เสมอ และเวลาจะไปไหนก็เอาดวงแก้วทูลศีรษะไว้ มังกรการได้แปลงเป็นเทวดาไปสมสู่กับนางฟ้า จนมีบุตรีชื่อนางเมขลา และในกรของท่านสุนทรภู่ก็ได้แต่งกลอนอธิบายการล่อแก้วของนางเมขลา และการขว้างขวานของยักษ์รามสูรไว้ด้วยเช่นกัน และยังมีวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ซึ่งเป็นพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เขียนไว้ว่า เทศกาลวสันต์คราวหนึ่ง นางอัปสรและเทวดามารวมจัดระบำกัน โดยนางเมขลาถือแก้วมณีไปร่วมงานด้วย ด้านรามสูรเห็น จึงไล่จับนางเมขลา แต่พระอรชุนเหาะมาพอดี และด้วยความที่รามสูรโกรธ จึงจับสองขาของพระอรชุนฟาดเข้ากับเหลี่ยมของเขาพระสุเมรุจนตาย และในราชสำนักกัมพูชา ได้มีพิธีกรรมการขอฝน ด้วยการแสดงเมขลาล่อแก้ว เพื่อเป็นการบวงสรวงเทวดาเพื่อบังคับฝน โดยชาวกัมพูชาเชื่อว่า แก้วของเมขลาคือไฟแลบ และตามคติจีน ก็มีเทพที่ใกล้เคียงกับเมขลาอีกสององค์คือ นางหยก และเจ้าแห่งสายฟ้า แต่จะต่างกับนางเมขลาก็คือธง หรือกระจกเงา ให้มีแสงแวบวับ ซึ่งใช้เป็นสัญลักษณ์ให้เจ้าแห่งฟ้าร้องรู้ว่า ผู้ใดมีใจชั่ว ควรจะลงโทษ ด้วยการใช้สายฟ้าฟาด โดยในเรื่องราวต่างๆที่ได้ปรากฏมา ไม่ว่าจะเป็นตามตำนาน วรรณคดี บทกลอน หรือในพระราชนิพนธ์นั้น ผู้เล่าขอรวมมาเล่าถึงการเกิดฟ้าแลบ ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า ตามนิยายพื้นบ้านของไทย ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ โดยทางประเทศอินเดีย จีน และประเทศในแหลมอินโดจีน รวมทั้งคนไทยเชื่อกันว่า เมื่อเกิดฝนตก ฟ้าคะนอง และมีฟ้าแลบฟ้าร้อง ฟ้าผ่า เกิดจากอำนาจแก้ววิเศษของนางเมขลา และขวานวิเศษของรามสูร โดยเล่ากันว่า นางเมขลา เป็นเทพธิดาผู้รักษาน่านน้ำ นางเมขลาเป็นบุตรีของพญามังกรการ ซึ่งจะอมแก้วไว้ในปากเสมอ และหากจะไปไหน ก็จะเอาดวงแก้วทูลศีรษะไว้ และได้แปลงเป็นเทวดาไปสมสู่กับนางฟ้า จึงเกิดนางเมขลาขึ้นมา เมื่อนางเมขลาโตขึ้น มีความงามมาก มังกรการจึงได้นำบุตรีและดวงแก้วไปมอบให้แก่พระอิศวร และมีครั้งหนึ่ง นางเมขลาขโมยดวงแก้ววิเศษไป ลาหู ผู้มีครึ่งตัว เพราะถูกจักรของพระนารายณ์ได้ดื่มน้ำอมฤต ได้อาสาจะไปจับนางเมขลา และชวนยักษ์รามสูรไปด้วย รามสูรได้ขว้างขวานจนกลายเป็นฟ้าลั่น เรื่องฟ้าคะนองนี้ เป็นเพราะรามสูร เมขลา และพระประชุมมาชุมนุมรื่นเริงกัน พระประชุม คือพระอินทร์ในสมัยพระเวท ที่มีหน้าที่ทำให้เกิดพายุฝน เมื่อมีการชุมนุมรื่นเริงของเทพแห่งฝน เมขลาผู้มีดวงแก้ว และรามสูรผู้มีขวาน จึงทำให้เกิดฟ้าแลบ ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า และรามสูรเป็นยักษ์ที่มีอาวุธเป็นขวาน เป็นผู้ทำให้เกิดฟ้าร้อง บางตำราว่ารามสูรเลื่อนมาจากพระปรสุราม เป็นพราหมณ์ ลูกฤาษีชมทัศนีกับนางเรณุกา มีขวานเป็นอาวุธ ปรสุรามได้บำเพ็ญตบะจนบรรลุอริยผลหลายชั้น เหลือเท่าชั้นสูงสุดคือปรพรหม ปรสุรามมีความโมโหร้าย จึงมีฉายาว่ายักษ์ เมื่อพบกับพระรามก็ท้ารบกับพระราม แต่แพ้พระราม แต่พระรามไม่ฆ่า เพราะว่าเห็นเป็นพราหมณ์ แต่ให้เลือกว่าจะให้แผลงศรไปทำลายมรรคหรือผล มรรคในที่นี้คือทางสู่อริยภูมิ ส่วนผล คือการบรรลุด้วยการบำเพ็ญตบะ ปรสุรามเลือกให้ทำลายผล ในรามเกียรติ์กล่าวว่า รามสูรเป็นอสูรเทพบุตร มีขวานเพชรเป็นอาวุธ ในการจัดเทศกาลวสันต์เทวดาและนางอัปสร จัดระบำกัน รามสูรเข้าไปไล่จับนางเมขลา พบพระอรชุนจึงเกิดการรบกัน ส่วนในประเทศจีน ก็มีรามสูรเหมือนกันนะคะ ชื่อว่า ลุยกง ว่ากันว่ามีหน้าตาน่ากลัว มีผมตั้งขึ้นเหมือนลิง หน้าเหมือนครุฑ มีผิวสีดำหรือสีเขียว มีปีกเหมือนค้างคาว เท้ามีเล็บอย่างเหยี่ยว เอากองมาร้อย สวมคอ เป็นสร้อยสังวาล เสียงฟ้าร้องจึงเกิดจากที่ลุยกงตีกลอง บางส่วนก็ว่า มือหนึ่งลุยกงถือสิ่ว อีกมือหนึ่งถือขวานและค้อน ลุยกงจะมีหน้าที่ลงโทษคนชั่ว โดยให้ฟ้าผ่า มีครั้งหนึ่งลงโทษคนผิด โดยชาวนาคนหนึ่งโยนเปลือกแตงโมทิ้ง แต่ลุยกงเข้าใจว่าเขาโยนข้าวทิ้ง และเรื่องก็ถึงหูของหัวหน้าใหญ่ จึงให้นางหยก ซึ่งเป็นเมขลาของจีน นำกระจกมาคอยส่อง และคอยโบกธงให้ลุยกงรู้ก่อนว่า ใครที่มีใจชั่วควรจะลงโทษ ครั้งหนึ่งลุยกงทำฟ้าผ่าถูกลูกชาวนาตาย ชาวนาจึงทำพิธีร้องเรียนลุยกง ว่าลูกตนไม่มีความผิด ลุยกงจึงทำฟ้าผ่าอีกครั้ง ทำให้เด็กคนนั้นฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง และต่อมาลุยกงก็ทำงานพลาด ทำให้ตัวเองเข้าไปติดอยู่ในต้นไม้ ที่ตัวเองทำฟ้าผ่าไว้ และคนตัดฟืนได้เอาหินมาช่วยตอกรอยแยกให้ไม้ทางออก และช่วยลุยกงออกมาได้ ลุยกงจึงมอบตำราวิเศษ เรียกฝน และรักษาโรคภัยความเดือดร้อนต่างๆ ให้กับคนตัดฟืน และคนตัดฟืนได้ใช้ตำรานั้นช่วยคนให้ร่ำรวย จนวันหนึ่ง คนตัดฟืนกินเหล้าเมา ไปนอนในศาลเจ้า เจ้าเมืองจับตัวชายตัดฟืนไป ชายคนนั้นจึงขอให้ลุยกงช่วย ลุยกงจึงบันดาลให้ฟ้าผ่า เจ้าเมืองจึงต้องปล่อยตัวชายตัดฟืนไป ตามตำราระบุว่า เมขลาเป็นเทพธิดาที่ได้รับมอบหมายจากท้าวโลกบาลทั้งสี่เพื่ออารักขาทะเล โดยสั่งว่าถ้ามีเรือแตก และในเรือมีมนุษย์ที่ถือไตรสรณคม คือมีศีลสมบูรณ์ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบต่อบิดามารดา มาตกน้ำในสมุทรนี้ ก็ให้ช่วยพิทักษ์รักษาไว้ คุณผู้ฟังบางท่านอาจคิดว่าทำไมรามสูรถึงขว้างขวานไม่โดนเมขลาสักที ก็จะขออธิบายเรื่องนี้ว่า รามสูรพอใจในแก้ววิเศษของเมขลา และความงามของนาง ก็ยังเป็นที่ถูกตาต้องใจของรามสูรจึงเที่ยวไล่จับ เมื่อจับไม่ทันก็ขว้างขวานแต่ไม่ถูก เพราะว่านางเมขลาใช้แก้วล่อจนเกิดแสงฟ้าแลบทำให้รามสูรตาพร่ามัว ขว้างขวานไม่ถูกนางเมขลาสักที นี่ล่ะค่ะ ตำนานต่างๆของสาเหตุการเกิดพายุ ฟ้าแลบ ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า ที่มีปรากฏการณ์เรื่องเล่าไม่ว่าจะเป็นนิยายพื้นบ้าน หรือตำราวรรณคดี หรือในพระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ที่ได้ทรงนิพนธ์ไว้เกี่ยวกับนางเมขลา และยักษ์รามสูร ซึ่งอาจจะยังมีอีกนะคะ แต่นี่เป็นข้อมูลที่ผู้เล่าหามาให้ผู้ฟังได้ฟังกันค่ะ หากยังมีตกหล่นบ้าง ผู้เล่าก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ทั้งหมดนี้เป็นเพราะเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน ผู้เล่าต้องอยู่กับฝนตก ฟ้าแลบฟ้าร้อง ฟ้าผ่า ก็ต้องหลับตาที และยังมีพายุรามสูรเข้าอีก ทำให้ผู้เล่าอยากหาข้อมูลเรื่องราวการเกิดปรากฏการณ์ที่มาพร้อมกับฝนฟ้าคะนองมาเล่าให้คุณผู้ฟังกันนะคะ และยังทำให้ผู้เล่านึกถึงเพลงเชียร์กีฬาสีที่ผู้เล่าเคยได้ยินมาค่ะ เนื้อเพลงเขาร้องว่า เมฆคลามาสิมาล่อแก้วลามาสูรเห็นแล้วคว้างควานออกไป คว้างควานไปถูกอก เลือดนองไหลตกทั่วพื้นปฐพี สีเหลืองเราสู้เต็มที่ สีเหลืองเราสู้เต็มที่ รามสูรได้ทีหัวเราะชอบใจ เว้ยฮ่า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 เว้ยฮ่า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  ซึ่งเพลงนี้ ฟังทีไรก็ต้องหัวเราะชอบใจตามเสียงหัวเราะของเพลงทุกทีเลยค่ะ ใครเคยได้ยินเพลงนี้กันบ้างไหมคะ จำได้ว่าตอนนั้นเป็นการแข่งกีฬาสีของวิทยาลัยเรา เป็นการเอาแผนกต่างๆมารวมกันแล้วแบ่งเป็นสี แต่การแข่งขันเนี้ย เน้นสนุกค่ะ ไม่เน้นรางวัล สังเกตได้จากกีฬาที่ใช้ในการแข่งขัน เช่น กีฬาจับแย้ออกจากรู โดยการชักเขย่อตัวต่อตัว โดยเอาห่วงยางมาไว้ตรงกลาง และให้นักกีฬายืนอยู่ในห่วงยาง แล้วจับชักเขย่อกัน ใครออกจากห่วงยางก่อนคนนั้นแพ้ แต่เนื่องจากเน้นขำไม่เน้นแข่ง บางคู่จึงวิ่งมาอุ้มเอาคู่แข่งออกจากห่วงยางมันซะเลย เรียกเสียงฮากันได้ทั้งสนาม และรางวัลที่ได้ก็ไม่ใช่ถ้วยอะไร แต่เป็นขนมปี๊บ บางทีก็เอาขนมมานั่งแบ่งกันกินนั่นแหละค่ะ ก็อย่างที่บอก เน้นขำไม่เน้นแข่ง กองเชียร์ก็ไม่มีชุด ไม่มีท่าอะไรเลย เพลงเชียร์ก็เป็นเพลงธรรมดา เล่นกันสนุกสนาน สีที่ได้รางวัลกองเชียร์ก็ได้เพราะร้องเพลงเชียร์กันสนุก ไม่ได้ได้เพราะความพร้อมเพรียง หรือว่าความสวยงามอะไรเลย นึกถึงทีไรก็ยิ้มทุกทีละค่ะ แต่น่าจะนานแล้วล่ะค่ะ เลยทำให้เป็นแรงบันดาลใจ ทำให้คิดถึงเรื่องราว ตำนานของนิยายเมขลากับรามสูร ใน EP นี้ ถ้าหากมีข้อมูลใดที่ขาดตกบกพร่องไป ทางช่องเรื่องเล่าจากวรสิงห์ของเรา ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ พบกันใน EP ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ